นี่โอทาโกะ4ซอง ซุปไข่ผสมผักโขม ซุปมิโซะมี4ซองเหมือนกันนะคะทุกคน
ซุปมิโซะโอทาโกะอันนี้คนกินเจหรือคนกินมังทานได้ด้วยนะ
อุ้ยนี่ดู อุ้ยหอมมากเลยอ่ะอุ้ยหอมหอมจริง นี่นะอันนี้จะมีแบบมีพวกผักมีอะไรพวกนี้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่น้ำร้อนแล้วมันจะเป็นยังไง นี่ก็หอมแล้วเนี่ยอุ้ยดูดิ อุ้ยมีไข่ด้วยทุกคนเห็นปะ
หลังจากนั้นก็เติมน้ำร้อนปริมาณ 200 ml
และจับเวลาทิ้งไว้ 1 นาที
หลังครบ 1 นาทีเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยซุปมิโซะอ่ะจะมีเนื้อเต้าหู้สาหร่ายเห็ดเข็มทองเห็ดฟางและรสชาติคือหอมเต้าเจี้ยวมากเลยแล้วก็เข้มข้นอันต่อไปซุปไข่ผสมผักโขมจะมีเนื้อไข่แครอทผักโขมและหอมกลิ่นไข่มากๆรสชาติจะเค็มนิดๆ
โอทาโกะเนี่ยเขาไม่ใส่ผงชูรสเลยดีต่อสุขภาพด้วย
เดี๋ยวเราจะเอาแบบพี่ฟองลองชิมดู หลังจากให้ลองชิมทั้งสองแบบพี่ฟองเนี่ยบอกว่าชอบรสไข่ผสมผักโขมมากส่วนน้ำแข็งก็คือชอบรสมิโซะและถ้าใครอยากลองซุปสายสไตล์ญี่ปุ่นนะคะหรือโอ